ผู้ผลิตสารคดีเกี่ยวกับ ยู เอฟ โอ รายหนึ่ง ได้เปิดเผยคลิปวิดีโอที่น่าสนใจ โดยแสดงให้เห็นถึงวัตถุทรงกลมที่เคลื่อนที่ไปด้านข้างไปมา ก่อนที่มันจะหายลงไปในมหาสมุทร เจเรมี คอเบล ผู้เผยแพร่คลิปดังกล่าว ได้อธิบายถึงวัตถุลึกลับนี้ว่า ในปี สองพันสิบเก้า กองทัพเรือสหรัฐอเมริกา ได้ถ่ายคลิปวิดีโอ ยู เอฟ โอ รูปทรงกลมนี้ได้ และมันเป็นยานที่มีเทคโนโลยีขั้นสูง ที่สามารถเดินทางได้ทั้งทางอากาศและทางน้ำ เจเรมีกล่าวว่า คลิปวิดีโอดังกล่าว ถูกถ่ายทำเอาไว้เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ปี สองพันสิบเก้า ประมาณ ยี่สิบสาม นาฬิกา ตามเวลามหาสมุทรแปซิฟิก ซึ่งเป็นการถ่ายได้จากศูนย์ข้อมูลการรบของเรือ ยู เอส เอส โอฮามา บนพื้นที่ระวังภัยนอกชายฝั่งซานดิเอโก นอกจากนั้นยังมีข้อมูลเพิ่มเติมที่ระบุว่า วัตถุลึกลับในคลิปวิดีโอไม่ได้มีเพียงลำเดียว แต่มีอย่างน้อยถึง สิบสี่ ลำ โดยมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ สอง เมตร แต่ละลำบินด้วยความเร็วที่แตกต่างกัน ตั้งแต่ เจ็ดสิบสี่ ถึง สองร้อยห้าสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีแสงส่องสว่าง ทางกองทัพไม่พบว่าพวกมันบินมาจากทางไหน รู้แค่ว่าพวกมันบินอยู่เหนือน่านน้ำนานกว่าชั่วโมง ก่อนที่จะพุ่งลงไปในมหาสมุทร หลังจากนั้นไม่นาน ทางกองทัพได้ส่งเรือดำน้ำออกตรวจสอบ แต่ก็ไม่พบร่องรอยใดๆ ซึ่งทางเรื่องนี้ทางโฆษกของกระทรวงกลาโหมสหรัฐ ได้ออกมายืนยันว่าเป็นคลิปวิดีโอที่ทางกองทัพจับภาพได้จริงๆ แต่ไม่ได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติมว่ามันเกิดขึ้นที่ไหนและเมื่อไหร่ ก่อนหน้านี้ไม่นาน เจเรมี คอเบล เคยออกมาเปิดเผยคลิปวิดีโอที่คล้ายกันของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา ที่จับภาพอากาศยานปริศนารูปทรงพีระมิดอย่างน้อยหกลำ ที่ลุกล้ำเข้ามายังน่านฟ้าสหรัฐอเมริกา ใกล้กับจุดฝึกซ้อมในหมู่เกาะชแนล นอกชายฝั่งแคลิฟอร์เนีย โดยมันลอยอยู่ช้าๆ โดยความเร็วประมาณ หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง เหนือเรือรบสหรัฐ อย่างน้อย สี่ ลำ รวมถึงเรือพิฆาต ยู เอส เอส คิด ที่ระดับความสูงประมาณ เจ็ดร้อย ฟุต และในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า ทางกระทรวงกลาโหมสหรัฐจะมีการให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับอากาศยานลึกลับแห่งนี้ ซึ่งเราต้องรอดูกันต่อไปว่าจะมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจมากกว่านี้กันอีกบ้าง
Took off, booking it.
Break Omaha, Pitney Kid, Rafael Peralta, passive ability to launch Helo ASAP.
Splash to get bearing range.
Sir, we got two winds, thirty knots.
Keep going, bro.
Relative
It's
forty. We're making ten, so we could probably bring down thirty-five relative.
It's windy as fuck outside.
Sir.
Yeah, I bring it down.
We got some, a lot of white water out there, some six foot swells.
Whoa, it's getting close.
Yeah, we have uh, thirty-one knot sustained wind, topside, gust of forty.
Whoa, splash. Splashed. Mark bearing and range.